พูดถึงเรื่องภพชาติแห่งการเวียนว่ายตายเกิดแล้ว มันเป็นเรื่องที่มีอยู่จริง ทุกวันนี้ทางวิทยาศาสตร์จากหลายๆประเทศก็เริ่มพิสูจน์ถึงการระลึกชาติของบุคคลต่างๆได้แล้ว อันเป็นเครื่องยืนยันว่า ภพชาติในอดีตนั้นมีอยู่แน่นอน คนเราตายแล้วต้องเกิดอีก ไม่ได้หายสาบสูญไปไหน พระพุทธศาสนาได้พูดถึงเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดไว้ชัดเจนมาก หากใครไม่เชื่อก็มีวิธีพิสูจน์ด้วยจิตภาวนาให้ได้ทดลองทำดู แต่ต้องทำให้ได้ถึงขั้นเกิดญาณระลึกชาติได้เท่านั้นนะ ถึงจะสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเองแบบเต็มๆ ครูบาอาจารย์ในยุคสมัยปัจจุบันนี้ก็มีอยู่หลายรูปมากที่ท่านปฏิบัติภาวนาจนสามารถระลึกชาติได้ และต่างองค์ต่างก็ไม่ปฏิเสธในสิ่งที่รู้เห็นนั้น วันนี้แอดมินจะขอนำพาเพื่อนๆไปรู้จักกับครูบาอาจารย์พระปฏิบัติ ที่ท่านระลึกชาติได้ โดยจะเน้นไปเฉพาะองค์ที่ท่านระลึกชาติว่าได้เกิดทันยุคพุทธกาลเท่านั้น นั่นคือเกิดทันพระพุทธเจ้าตอนพระองค์มีพระชนชีพอยู่นั่นเอง ครูบาอาจารย์รูปที่หนึ่ง ที่ท่านเกิดทันยุคสมัยพุทธกาลนั้น ก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลวงปู่มั่นในสมัยพุทธกาลนั้นท่านเกิดเป็นพระภิกษุ ผู้เป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตร ท่านเป็นพระที่ฝักใฝ่ในด้านการปฏิบัติภาวนามาก แต่ท่านกลับไม่ได้มรรคผลอะไรเลย เพราะท่านติดปรารถนาพุทธภูมิ หลังจากที่พระสารีบุตรผู้เป็นพระอาจารย์ของท่านได้นิพพานไปแล้ว หลวงปู่มั่นในสมัยนั้นท่านก็มาตั้งสำนักเผยแผ่พระธรรม แล้วท่านก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะแยะไปหมด ครูบาอาจารย์รูปที่สอง ที่ท่านเกิดทันสมัยพุทธกาลนั้นก็คือ หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่ชอบนี่ท่านมีความเกี่ยวข้องกับหลวงปู่มั่นเหมือนกัน แต่ว่าในสมัยพุทธกาลนั้นท่านเป็นลูกศิษย์ของพระภากุระเถระ ดังนั้นในชาติปัจจุบันนี้ เวลาท่านจะไปภาวนาที่ไหน เมื่อเกิดความติดขัดในสภาวธรรมขึ้น ก็จะมีธรรมนิมิตปรากฏในสมาธิของท่านว่า พระอรหันต์ภากุละเถระ ได้มาแนะนำสั่งสอนและแก้สภาวะให้แก่ท่านอยู่เสมอๆ ครูบาอาจารย์รูปที่สาม ที่เกิดทันสมัยพุทธกาลก็คือหลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ขาวในยุคสมัยพุทธกาลนั้นท่านได้บวชเป็นพระใหม่ พร้อมกับหมู่เพื่อน จำนวนหลายร้อยรูป เนื่องจากท่านเป็นพระบวชใหม่ยังไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดเลย ท่านแค่ได้ยินข่าวเขาว่า มีกลุ่มพระกลุ่มหนึ่ง เป็นพระอรหันต์ด้วยนะ ปฏิบัติตัวได้เคร่งครัดมากๆเมื่อท่านได้ยินดังนั้นท่านก็เกิดความเลื่อมใส แล้วท่านก็ได้ชวนหมู่พระเพื่อนด้วยกัน พากันไปเข้าร่วมเป็นฝักฝ่ายของพระกลุ่มนั้นทันที พอไปถึงก็ได้ทราบว่า พระเถระผู้เป็นหัวหน้าของกลุ่มนั้นมีชื่อว่าพระเทวทัต ส่วนพระอุปถากคนสนิทมีชื่อว่าพระโกกาลิก ท่านก็อยู่ปฏิบัติภาวนากับพระเทวทัตอยู่ชั่วระยะหนึ่ง วันหนึ่งได้มีพระเถระสองรูปมาหาพระเทวทัต รู้สึกว่าค่อนข้างจะสนิทสนมกันมาก พระเถระสองรูปนี้ รูปหนึ่งมีชื่อว่าพระสารีบุตร อีกรูปหนึ่งมีชื่อว่าพระโมคคัลลานะ เมื่อพระเถระทั้งสองรูปมาหา พระเทวทัตท่านก็ใจกว้าง เปิดโอกาสให้ท่านทั้งสองรูปนี้แสดงธรรมให้ลูกศิษย์ลูกหาของตนฟัง ส่วนตัวของพระเทวทัตเองนั้นกลับนอนฟังเฉย จนกระทั่งเผลอหลับไป และหลับนานมาก หลวงปู่ขาวผู้เป็นพระบวชใหม่ และกลุ่มพระเพื่อนด้วยกันพอได้ยินได้ฟังพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะเทศให้ฟัง ก็รู้สึกประทับใจในเหตุในผลที่ท่านทั้งสองยกขึ้นแสดง โดยเฉพาะพระสารีบุตรนั้นหลวงปู่ขาวดูจะประทับใจเป็นกรณีพิเศษ หลังจาก ที่ท่านทั้งสองเทศจบลง พระเถระทั้งสองก็ได้ชักชวนให้พระ บวชใหม่ในสมัยนั้นไปกราบพระพุทธเจ้าไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้า หลวงปู่ขาวและพระบวชใหม่ ที่เป็นกลุ่มพระเพื่อนด้วยกันจึงได้พากันตกลงปรงใจไปกับพระเถระทั้งสองนั้นทันทีอย่างไม่รอช้า เหลือเพียงไม่กี่รูปเท่านั้นที่ไม่ยอมไป ตกลงว่าหลวงปู่ขาวในสมัยพุทธกาลนั้นท่านก็ได้เป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตรนั่นเอง ครูบาอาจารย์รูปที่สี่ ที่เกิดทันในสมัยพุทธกาลนั้นก็คือหลวงปู่จามมหาปุญโญ หลวงปู่จามท่านเกิดทันพระพุทธเจ้าแต่ท่านกลับไม่ได้ออกบวช เนื่องจากว่าท่านรับข้าราชการ ในตำแหน่งเสนาบดีของพระเจ้าปัสเสนทิโกศล ซึ่งท่านมีชื่อที่คนในสมัยนั้นรู้จักกันดีว่าพันธุละเสนาบดี ท่านมีภรรยาชื่อว่านางมัลลิกาและมีลูกชายทั้งหมด32คน ยุคสมัยนั้นท่านเป็นเสนาบดีที่เก่งมากๆขึ้นชื่อในเรื่องการใช้ดาบที่แม่นยำและฉับไว ไม่มีใครหน้าไหนที่กล้าต่อกรกับท่านง่ายๆ ต่างเกรงกลัวในความเก่งกาจของท่าน แต่สุดท้ายแล้วท่านต้องมาตายพร้อมกับลูกชาย32คน ที่เชิงเขาแห่งหนึ่ง เนื่องจากถูกลอบสังหารจากแผนการทหารของพระเจ้าปัสเสนทิโกศล ซึ่งพระองค์ถูกเขาเป่าหูยุยงใส่ร้ายให้เข้าใจผิดในท่านพันธุระเสนาบดี จนต้องวางแผนสังหารหมู่นั่นแล ครูบาอาจารย์รูปที่ 5 ที่เกิดทันยุคสมัยพุทธกาลก็คือ หลวงปู่กัสสปมุนี หลวงปู่กัสสปมุนีในสมัยพุทธกาลนั้น ท่านเกิดในตระกูลกัสสปโคตร ได้มีโอกาสบวชเป็นพระ ฟังเทศน์ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่ชั่วระยะหนึ่ง ซึ่งน่าจะหลายปีอยู่ แต่ท่านก็ไม่ได้มรรคผลอะไร หลังจากนั้นท่านก็สิกขาลาเพศออกมามีครอบครัว อาศัยการทำบุญสุนทานในบวรพุทธศาสนาอยู่เนืองนิด จนสิ้นอายุขัยของท่าน แล้วท่านก็ไปเกิดอยู่บนสวงสวรรค์ ในพระไตรปิฎกก็มีกล่าวอยู่เหมือนกันว่าพระพุทธเจ้าได้เทศให้ภิกษุรูปหนึ่ง ผู้จัดอยู่ในตระกูลกัสสปโคตร แต่สุดท้ายพระภิกษุกัสสปโคตรนั้น ก็สิกขาลาเพศออกไปมีครอบครัว ซึ่งก็มาตรงกับเรื่องราวในอดีตชาติของหลวงปู่กัสสปมุนีพอดี แต่ในพระไตรปิฎกไม่ได้ระบุว่าพระภิกษุรูปนั้นมีชื่อว่าอะไร หลวงปู่กัสสปมุนีท่านได้เปิดเผยให้ฟังในภายหลังว่า ในครั้งพุทธกาลนั้นท่านมีชื่อว่าจุลกัสสปะ ครูบาอาจารย์รูปที่ 6 ที่เกิดทันในสมัยพุทธกาลนั้นก็คือ หลวงปู่ดูพรหมปัญโย หลวงปู่ดูท่านเกิดทันพระพุทธเจ้า ในชาตินั้นท่านมีชื่อว่าอาชิตะภิกษุ ท่านเป็นพระภิกษุรูปเดียวที่พระพุทธเจ้าทำนายอนาคตว่า ต่อไปจะได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเหมือนกับเราตถาคตนี้ โดยมีชื่อว่า พระศรีอริยเมตไตรพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์รูปที่ 7 ที่เกิดทันยุคพุทธกาลก็คือ สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส สมเด็จพระมหาสมณเจ้านี้ ตอนในสมัยครั้งพุทธกาลนั้น ท่านเกิดเป็นหนึ่งในข้าราชบริพารของพระเจ้าพิมพิสาร ที่ได้มีโอกาสไปฟังธรรมของพระพุทธเจ้าที่สวนตาลหนุ่ม พร้อมกับพระเจ้าพิมพิสารนั่นเอง และในสมัยนั้นท่านก็ได้บรรลุโสดาบัน เพราะการฟังเทศนั้นด้วย เมื่อท่านเสียชีวิตแล้ว ท่านก็ได้ไปจุติบนสวงสวรรค์ แต่เมื่อมองเห็นว่าพระพุทธศาสนาได้มาเจริญรุ่งเรืองที่ประเทศไทย ท่านจึงน้อมจิตลงมาเกิดที่ประเทศไทยทันทีเพื่อบำเพ็ญเพียรต่อ ท่านได้มาเกิดเป็นพระภิกษุซึ่งมีตำแหน่งสูงถึงขั้นสมเด็จ และมีบทบาทมากในการแต่งตำรับตำราหลักสูตรนักธรรมให้พระภิกษุสามเณรได้ศึกษาเล่าเรียนเท่าทุกวันนี้ หลวงปู่มั่นได้กล่าวว่า สมเด็จพระมหาสมณเจ้านั้น เมื่อท่านได้แต่งหลักสูตรนักธรรมชั้นตรี ท่านได้บรรลุสกิทาคามี เมื่อแต่งหลักสูตรนักธรรมชั้นโท ท่านได้บรรลุอนาคามี และเมื่อท่านแต่งหลักสูตรนักธรรมชั้นเอกจบลง ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ นับว่า ท่านสมเด็จมหาสมณเจ้านั้น ท่านคือพระอรหันต์แห่งกรุงรัตนโกสินทร์อย่างแท้จริง เรื่องราวของครูบาอาจารย์เหล่านี้ แอดมินได้รวบรวมมาจากหนังสือหลายๆเล่ม ผิดถูกประการใดโปรดอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่อุตส่าห์รับชมรับฟังด้วยดีเสมอมา ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม ขอลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ